สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IKE Studio นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมา Unbox ตัวนี้นะครับ RGM เจ็ดสิบเก้า เค ซี GM Intercept Custom นะครับ ก็ตัวนี้มาจากซีรีส์เอ่อ Mobile Suit Gundam The Origin นะครับ msd นะฮะก็เป็นจิมที่มีต้นแบบมาจาก จิม Sniper Custom นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าปกกล่องเลยนะครับ หน้าปกกล่องก็จะเห็นว่าจะมีจิมอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นจิมการ์ด Custom นะครับ ที่อยู่ในซีรีส์ msd เหมือนกันนะฮะก็มีแค่สองตัวที่ปกของด้านอื่นนะฮะก็จะมีตัวรูปนะครับ ที่เป็นจิม ด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์นะครับ ของด้านอื่นๆนะฮะก็จะเห็นว่าตัวนี้มันจะมี beam saber กับ beam spear gun มาให้นะครับ อาวุธมีเท่านี้นะฮะส่วนหัวนะครับ แล้วก็ decal ลูกขยับต่างๆครับพอแล้วนะครับ ดูด้านในกันต่อนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ชิ้นส่วน ตัว GM Intercept เนี่ยมันจะเป็นสีม่วงครับ ตัวมันเป็นสีม่วง ม่วงอ่อนอย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นต้นแขนต้นขาเนี่ยก็จะเป็นสี จากที่เห็นในโมจะเป็นสีเหลืองนะฮะจริงๆออกไปทางครีม แต่มันก็ดูอมเหลืองอยู่นะนี่ส่วนหัวนะครับหน้าอกหน้าอกตัวนี้จะเหมือนจิมกาคัสตอมนะครับใช่ไหมครับมาอันนี้ตรงส่วนครอบใส่โมโนอายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ในส่วนที่เหลือก็มีเท่านี้นะครับ ก็มี หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบ เจ็ดสิบสองแผงนะครับ นี่ก็ Assembly Instruction ไปต่อครับ ด้านหลังก็จะเป็น action เหมือนข้างกล่องนะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งติดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ Color Guide นะครับสำหรับผสมสีเลย ก็ ข้างใน ไปต่อก็จะมี สิบสอง แผงนะครับ ตามที่นับได้เลย นะครับ สำหรับการต่อทั่วไปนะครับ ก็ สำหรับในส่วนของ Unbox ก็จะมี เท่านี้ครับ